โอ้ยแมงไม้เข้าปาก วันนี้ฝนไม่ตกนะครับก็ออกมา <coughs> ใส่เหยื่อเขียดเหมือนเดิมครับ สรุปรอบแรกครับ <coughs> เมื่อกี้ทั้งเก็บ หาเหยื่อด้วยนะครับ แล้วก็ <coughs> ยามเบ็ดมาด้วยไม่ได้ถ่ายนะครับ สรุปรอบแรกครับ นี่ครับ <coughs> ปลาเนื้ออ่อนสามนะครับ <coughs> ปลาบูหนึ่ง ปลากระสงหนึ่งปลาช่อนหนึ่งครับ เดี๋ยว <coughs> เดินเลาะอีกครับรอบสองครับ ไปรอบสองครับผม เดี๋ยวติดกล้องก่อน <coughs> ส่งออกมาด้วยครับเผื่อมีปลา ไปแทงปลาด้วย เหยื่อยังอยู่ครับ แต่ตายแล้ว <coughs> นี่ก็เหยื่อยังครับ เหยื่อยังลอยอยู่ นี่ก็เหยื่อยัง เหยื่อยังทั้งหมดครับสามสี่หลังแรก ปลาเนื้ออ่อนก็จะชอบมาอยู่แบบนี้ครับ มาอยู่น้ำไหล พอเห็นเหยื่อเราก็กัดเลย เอาโดนครับผม ไปทางไหนดีครับ โดนอยู่แล้วครับเนื้ออ่อน อืม นี่สวยอยู่ <coughs> สวยอยู่ครับสวยอยู่ ใช้ได้เลยตัวนี้ ลงไปยังไงยกเบ็ดมาจะหลุดหรือไม่ รอบสองแต้มแรกครับ เหยื่อก็ยังครับจะตายแล้ว แต่ก็ใส่น้ำไหลยังใส่ได้ครับนี่ ตัวนี้ก็สวยอยู่ครับใช้ได้ ไม่ใหญ่มากครับ โดนเพดานนะครับตัวนี้ โดนเพดานรับรองไม่หลุดครับ ทะลุเลย ปลาเนื้ออ่อน เหยื่อขาดพอดี เกี่ยวเหยื่อ <coughs> เกี่ยวขาก็ได้ครับหรือจะเกี่ยว ตรงก้นก็ได้ครับแต่ผมจะเกี่ยวขามัน มันจะไม่ตายนะครับ ตัวแรกแต้ม ในเที่ยวสอง เที่ยวสองเตรียมแต้มแรกครับ ใส่ก็ใส่ตรง น้ำวนครับหรือน้ำนิ่งๆครับ ปลาเขาจะมานะครับ ปลาเขาจะมาว่าย ว่ายเล่นนะครับ ถ้าเจอเหยื่อก็กัดเลย ไปต่อ ลกบ้าง นี่ยังครับแต่เหยื่อน่าจะตายแล้ว ยังลอยวนอยู่ ไม่เปลี่ยนครับ ถ้าน้ำไหลเหยื่อตายก็ไม่เป็นไร ในหลังนี่โดนกระสงครับ เปลี่ยนเหยื่อใหม่ยังอยู่ โอ้ มาทีไรล้มทุกทีตรงนี้ ยังอยู่ครับเหยื่อยังอยู่ <coughs> สองลูกปลาครับเผื่อ นี่ก็ยังครับแต่ตายแล้ว ได้ทุกปลาครับ ปลาช่อนปลาดุกปลาบู ปลาเนื้ออ่อนปลากระสง โอ้ ลกใช่ปะ ตัวนี้ก็เหยื่อยัง แล้วก็ ยังเหมือนกัน <coughs> ยังไหม เหยื่อยังครับแต่ตาย ก็ไม่เรียกปลาเท่าไหร่ครับมันตาย อาศัยปลามา อาศัยปลาว่ายมาเจอครับ <coughs> ที่ตัวเล็กอยู่เว้ย นะครับปลาเนื้ออ่อน ตัวเล็กแต่ได้ แทงตัวใหญ่ไม่อยู่ดิ้นหลุด เดี๋ยวเก็บปลาก่อน เพิ่งแทงได้ตัวแรกครับ ตัวน้อยก็เอาครับ ได้แล้วต้องเอาเนี่ย กล่องโฟมใบเก่า ถ้าฝนไม่ตกนี่ ตอนเช้ามีโอกาสได้ โดนคลองนี้นะครับ ได้ปรากฏด้วยนะครับคลองนี้มีปรากฏด้วย เคยได้ไป สองสามตัวแล้วปรากฏ อ้าว นู่น ปลาเนื้ออ่อนเล็กครับกัดเมื่อกี้ ขยับเหยื่อวิ่งมาใส่เลย แต่ตัวไม่ใหญ่ เล็กกว่าเหยื่ออีก อะไรวะ กบ นึกว่ากบ เฉียดอีโม ลำพัน อ่า อันนี้หลังหนึ่ง ไม่โดนครับตัวนี้ยังเหยื่อยังอยู่ รอบแรกสายพันคัน หลุด สถานที่รกมาก เฉียที่โม่ ยังอยู่ครับเฉียด มีปลาขึ้นมาไหม ส่องดูปลาด้วยครับ เผื่อเจอปลาดุกใหญ่ แต่เจอแต่ ปลาช่อน เร็วมากเลย เสียงปลากัด โอ้โดนครับ โดนครับ อุ้ย ปลาอ่อนใหญ่ด้วย มามามา นี่ อุ้ยเหยื่อออกหรือเปล่า ดูครับ นี่ กล้องทำไมมันมัวจังไม่รู้ เสียงฟ้าก็ร้องครับ กลัวฝนอย่างเดียวถ้าฝนมาน้ำเลือดไม่ได้เบ็ดอีก เหยื่อใหญ่ก็ได้ตัวใหญ่ครับ แต่ก็ใหญ่มากก็ไม่ได้ ใส่ไว้อีกครับ ปลาเนื้ออ่อนเยอะครับ หลังนี้โดนปลาบูครับหลังนี้ มันปลาหมอ หลังนี้ยังครับ เสียตัวใหญ่ ลงไปดูหลังนี้ครับ อีกหนึ่งคันครับ ยังเหมือนเดิม ตรงนี้น่ากินมากแต่ไม่ยอมกิน ปลาน่ากินมาก เดี๋ยวเดินไปดู อีกหลังหนึ่งครับ โอ้ยปลาอะไรไปวะ น้ำขุ่นเลย ปลาใหญ่ครับ ปลาใหญ่ไปครับ ปลาใหญ่ไปน้ำขุ่นเลย ลองย้ายเหยื่อมาที่ เนี่ยโดนกัดครับ แต่น่าจะเป็นปลาน้อย ปลาตัวเล็กครับ ปลาอะไรไม่รู้ครับน้ำขุ่นเลย โดนแล้วครับกัดเหยื่อแล้ว ปลาเนื้ออ่อนครับ ถ้าเจอตัวนี้หย่อนเหยื่อเรียบร้อยเลยครับเนี่ย ไม่ว่าตัวเล็กตัวใหญ่ครับ ถ้าเจอตัวหย่อนเหยื่อ เรียบร้อยเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ตกจะลองใส่ข้างในนี้ดูนะครับ ลองใส่ แถวนี้ขึ้นไป ดูนะครับ ไม่เคยใส่นะครับ แต่มีแต่คนอื่นเขาใส่แต่ใส่เป็นเหยื่อ เหยื่อไส้เดือนบ้างเหยื่อเขียดตัวใหญ่นะครับ โอเคครับก็ สรุปครับ นี่ สรุป ได้เนื้ออ่อนทั้งหมดสองสี่ห้าตัวนะครับ กระสงหนึ่งตัวปลาบูหนึ่งตัวกระ ปลาซ่อนช่อนหนึ่งตัวครับเนี่ย สองรอบครับผมโอเคครับ